นี่ ถั่วเต็มเลยค่ะ อันนี้ยังเล็กอยู่เนาะ เดี๋ยวจะเด็ดเลยละกัน
สวัสดีค่ะ ไม่ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับปลูกผักนานแล้วนะคะ อันนี้นะคะภูมิใจนำเสนอมากๆค่ะ เป็นถั่วไร้ค้างนะคะ เป็นถั่วฝักยาวค่ะ เป็นประเภทที่ไม่ได้ต้องใช้ค้างนะคะ แล้วก็ต้นมันก็จะขึ้นเป็นพุ่มๆอะค่ะ คล้ายๆกับถั่วเขียวนะคะ ไม่เกะกะเลยค่ะ ดีมากๆ คือข้อเสียของพวกเอ่อต้นถั่วแบบเดิมๆอะนะคะ ที่ต้องมีค้างนะคะ อย่างถั่วพู ถั่วฝักยาวแบบปกติเลยนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งพวกบวบ ฟักทอง ตำลึงอะไรพวกนี้นะคะ เราจะต้องมีค้างให้เขา แล้วก็ค่อนข้างจะต้องมีพื้นที่พอสมควรนะคะ เพราะว่าต้นมันค่อนข้างที่จะเลื้อย แล้วก็ใช้พื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลย คืออาจจะสโคปให้อยู่ในพื้นที่เล็กลงมาได้นะ แต่ก็ต้องเหมือนกับแบบเราต้องทนกับความรกของมันสักนิดนึงอะค่ะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็จะทนได้ไม่นานนะคะ ก็จะเผลอตัดออกทุกทีเลยค่ะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แต่จริงๆแล้วพวกเลื้อยๆมันก็มีประโยชน์อยู่นะคะ คือถ้ามาวางในตำแหน่งดีๆเนี่ยก็บังแดดได้ดีมากๆเลยค่ะ
มันมองไม่ชัดนะ แต่เป็นต้นถั่วนะคะ เนี่ย
มาม่าขาต้นถั่ว
นี่ค่ะลูกต้นถั่ว เดี๋ยวมันมีหลังบ้านอีก อันนี้มันเลื้อยไปมานะ มองยาก
ส่วนอันนี้นะคะก็คือต้นถั่วไร้ค้างของเรานะคะ ถ้าดูจากในรูปนะคะก็จะไม่ได้สูงหรือว่าใช้พื้นที่เกะกะอะไรมากมายนะคะ อันนี้เราปลูกในกระถางนะคะ แล้วก็ไปวางเอาไว้ค่ะ ข้างๆก็คือต้นขมิ้นที่ได้เคยลงคลิปปลูกเอาไว้นะคะ ที่แยกออกมาจากแง่งที่เรามีอยู่นะคะ แล้วก็มาปลูก ทีนี้โดนน้ำฝนไปครั้งสองครั้งต้นโตเร็วแล้วก็สวยเลยค่ะ ถั่วไร้ค้างอันนี้นะคะ ปลูกจากเมล็ดนะคะ เมล็ดก็ซื้อมาสั่งซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ก็มีขายอยู่เยอะมากเลยนะคะ อัตราการงอกนี่ก็ขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่จะแนะนำเวลาลงปลูกนะคะ ก็คือจะแช่น้ำเอาไว้หนึ่งคืน หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอามาลงปลูกในกระถาง จากประสบการณ์แล้วเนี่ย พวกต้นถั่วเนี่ยจะไม่ปลูกในหลุมเพาะอันเล็กนะคะ เพราะว่ากว่าเขาใบแท้จะขึ้นเนี่ย ต้นมันก็จะโตในระดับหนึ่งนะ แล้วมันก็จะมีรากค่อนข้างเยอะด้วย คือเวลาปลูกอยู่ในหลุมเพาะอันเล็กเนี่ย แล้วรู้สึกว่าแบบพื้นที่มันไม่ค่อยพอค่ะ คือปลูกลงในกระถางที่มีไซส์เล็กอ่ะจะดีกว่า แล้วเราเวลาเราย้ายลงไปปลูกในกระถางใหญ่ขึ้นเนี่ย ก็จะง่ายนะคะ ต้นกล้าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือต้นกล้าของต้นสวิตชาร์ดค่ะ น่ารักเนอะ สีก็สวยอะค่ะ น่าปลูกมากๆเลยค่ะ
อันนี้นะคะ เป็นสวิตชาร์ด สวยนะ เดี๋ยวจะเอามาลงดินนะคะ แยกกระถาง ส่วนนี้เป็นต้นเก่าฮะ แคลคะน้าใบหยิก อันนั้นก็คะน้าฮ่องกง คะน้าฮ่องกง อันนั้นถั่ว ถั่วค่ะ อันนี้ถั่ว ถั่ว
อะไร
ถั่วค่ะลูก ใส่ปุ๋ยนิดนึง ใส่ปุ๋ย
อะไร
ปุ๋ยไส้เดือน รากเต็มแล้ว
มาให้มันเป็นอย่างไร
อันนี้ไม่ต้องใช้ค้างแหละ ที่บอกนะคะ ถั่วเนี่ยจะปลูกลงในกระถางขนาดเล็กเอาไว้นะคะ แล้วก็รอจนมีใบแท้ขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบแล้วนะคะ คือถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยขึ้นสัก สองสาม ใบเนี่ยก็จะมั่นใจได้ว่าต้นมันแข็งแรงแล้วนะคะ เราก็จะย้ายทั้งกระถางเนี่ยมาลง จะลงดินก็ได้หรือลงกระถางก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะลงในกระถางค่ะ ส่วนจะมีบางส่วนที่เราลงดินไปนะคะ แต่ว่าไม่รอดค่ะ เสร็จหอยทากไปนะคะ กระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะ เหลืออยู่ต้นเดียวนะคะ สุดท้ายเพราะว่ารอดจากหอยได้หนึ่งต้นค่ะ ดินที่ใช้ปลูกนะคะ ก็จะเป็นดินที่ค่อนข้างโปร่งนะคะ ก็จะมีแกลบเก่าผสมอยู่ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็มีขุยมะพร้าวที่เราผ่านการแช่น้ำ
ยังแต่ว่าเดี๋ยวตรงหนอนชอนใบอะมาเก็บออกเลยดีกว่า
แล้วก็หมักกับ ขี้วัวไว้นะคะ แล้วก็จะรองก้นหลุมนิดนึงนะคะ ด้วย เผอิญว่ามี
แค่ใบ
ปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ ก็ใส่มูลไส้เดือน ใครมีปุ๋ยอะไรก็ใช้ปุ๋ยอันนั้นนะคะก็รองก้นหลุมนิดนึงค่ะ
ยังทำไมมันยังไม่ตาย
นี่ค่ะ เป็นต้นถั่ว นี่ถั่วไร้ค้าง
ย้ายกระถางเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะเอาไปพักอยู่ในที่ ร่มๆนะคะ มีแดดรำไรก็พอค่ะ ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ พอให้ต้นแข็งแรงให้รากเริ่มเดินเต็มที่นะคะ เราก็ค่อยย้ายเขาไปอยู่ในที่ที่เราจะปลูกนะคะ เขาอยู่ในที่ที่มีแสงแดดเต็มที่ได้เลยนะคะ ผ่านมาได้ระยะหนึ่งนะคะ ต้นถั่วที่เราปลูกลืมๆไว้นะคะ ตอนนี้ก็โตเรียบร้อยแล้วค่ะ คือมาเห็นอีกทีหนึ่งก็ อ้าว มีดอกแล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะต้นมันไม่ได้ใหญ่โตอะไร แล้วก็ไม่ได้เลื้อยเกะกะอะไรค่ะ ก็เลยทำให้ไม่ได้สังเกตประกอบกับต้นข้างๆนะคะ ก็คือขมิ้นขาวค่ะ พอได้ฝนไปก็โตดีมากเลยนะคะ ก็เลยอาจจะบางๆไปนิดนึงค่ะ
กล้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ เห็นชัดไหมเนี่ย เป็น เนี่ยตัวถั่วไร้ค้างนะ มันก็อยู่ประมาณแค่นี้เองอะ สวยดีนะคะ ต้นไม่ใหญ่เลย ข้างๆตรงพวกนี้เป็นขมิ้นขาว โตแล้ว ที่คราวที่แล้วเราปลูกนะคะ อืม อืม กระชายอยู่ไหนวะ นี่จะให้ดู ปลูกในกระถางค่ะ ดอกตามโคนกิ่ง แต่นี่คือติดฝักแล้วนะ อืม ถั่วเต็มเลยค่ะ อันนี้ยังเล็กอยู่เนาะ เดี๋ยวจะเด็ดเลยละกัน อะไรอีกไหมอ่ะ อืม มีตรงนี้อีก นี่ค่ะ ต้นมันก็จะไม่ได้แบบสูงมากนะ นี่ไง นี่ไง หมดมาเต็มๆเลย โอ้ย เพียนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ
อย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาเสร็จยังคะ
กำลังโอ๊ยเอาอย่าเข้าเอาของน้องเลสิคะหมาหมา นี่ ก้อนกลมกลมเล็กๆเอามาแปะตรงนี้แล้วก็ นี่นะคะแล้วก็นะทำนานมากเพราะมันเป็นก้อนกลมๆ bye bye ดีค่ะเดี๋ยวนะ bye bye ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำและไปโรงเรียนของน้องไต และไตไตเล็กก็ไป โรงเรียนนะคะ bye bye ค่ะ